หลักการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย ตอนที่ 1อินเทอร์เน็ตมีบทบาทต่อชีวิตของเรามาก เพราะเป็นช่องทางการสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้อย่างรวดเร็วทั้งสะดวกสบายต่อเรา รวมถึงธุรกิจห้างร้านที่ต้องใช้ในการค้าขาย ใช้ธุรกรรมทางเงินอินเทอร์เน็ต แต่ถ้าเราใช้อย่างไม่ระวังยังไม่เห็นความสำคัญของการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ปลอดภัย ก็จะเกิดภัยคุกคามต่างๆได้ เช่นโดนโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวเพื่อขโมยเงินผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือถูกหลอกลวงเกี่ยวกับการค้าเป็นต้น จากที่กล่าวมาสามารถป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้ดังนี้ 1. ไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ เราไม่ควรเปิดเผยต่อโลกสาธารณะ ต่อโลกอินเทอร์เน็ต เพราะมิฉะนั้นอาจโดนผู้ไม่หวังดีเอาไปทำเรื่องที่ไม่ดี 2. ไม่ส่งหลักฐานส่วนตัวของตนและคนในครอบครัวให้ผู้อื่น เช่น สำเนาบัตรประชาชน เอกสารต่างๆ รวมถึงรหัสบัตรต่างๆ เช่น ATM บัตรเครดิต 3. ไม่ควรโอนเงินให้ใครอย่างเด็ดขาด นอกจากเป็นญาติที่สนิทเชื่อใจกันได้จริงๆ เพราะอาจจะถูกหลอกจากผู้ไม่หวังดีก็ 4. ไม่ออกไปพบเพื่อนที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ต เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองและควรมีผู้ใหญ่หรือเพื่อนไปกันด้วยหลายๆคน เพื่อป้องกันการลักพาตัว หรือกระทำมิดีมิร้ายต่าง ทบทวนความรู้ตอนที่ 1 อินเทอร์เน็ตนะคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียปนกันอยู่ค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะนำข้อไหนมาใช้กับอะไร ได้ความรู้กันไปก็ไม่มากก็น้อยนะคะ ไปดูคำถามกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ถ้านักเรียนมีเพื่อนที่รู้จักผ่านทางอินเทอร์เน็ต แล้วเพื่อนนัดเจอ นักเรียนจะออกไปพบเขาหรือไม่ อย่างไรคะ ตอบกันแล้ว ข้อที่ 2 ถ้าเพื่อนในโลกอินเทอร์เน็ตของนักเรียนขอยืมเงิน นักเรียนจะให้เขาไหม เพราะอะไร โอ้โห แต่ละคนมีเหตุผลที่ดีมากเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ ยังไม่จบค่ะ